สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ ซับไตเติลนะครับ อัตโนมัตินะครับง่ายๆด้วยแอป Capcut นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เปิดแอป Capcut ขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปสร้างโปรเจกต์นะครับแล้วก็ สร้างโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ มาเลือกวิดีโอที่เราต้องการ จะทำซับนะครับผมจะเลือกเป็น วิดีโอนี้นะครับ เมื่อเลือกมาได้เสร็จแล้วนะครับให้เรามองไปข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นนะครับ นี่ครับรูปรูปอักษรตัว ที นะครับนี่ ที่เขียนว่าข้อความนะครับ ก็ ให้กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับก็จะเจอกับ นี่ครับมันจะเขียนว่าอันนี้นะครับ คำบรรยายอัตโนมัตินะครับก็ให้เลือกอันนี้นะครับ กดไปปุ๊บ จากนั้น ตรงนี้ครับภาษานะครับ ถ้าของใครมันไม่ได้เป็น เราจะทำ ซับภาษาไทยใช่ไหมครับถ้าของใครไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับก็ ให้กดเข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะมีให้เลือกนะครับก็ให้เราไปเลือก ติ๊กที่ ภาษาไทยนะครับ ถ้าทำภาษาอื่นก็เลือกภาษาอื่นได้นะครับ ในที่นี้ผมจะทำเป็น ซับไทยนะครับ ก็กดไปนะครับ จากนั้น ก็ให้เรามาเลือกที่ เริ่มต้นนะครับนี่อันนี้นะครับ ก็กดไปนะครับก็รอสักครู่นะครับรอมัน ประมวลผลนะครับ นี่ เมื่อประมวลผลมาแล้วนะครับเราก็จะได้ แท็กขึ้นมาอีกไทม์ไลน์หนึ่งครับอันนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอ่า นะครับ ข้อความนะครับนี่ นี่เป็นข้อความตรงนี้นะครับนี่ นี่ขึ้นมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังดูรอบนึงก่อนนะครับก่อนนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ซับในแอป Capcut ง่ายๆกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะเห็นว่ามัน ตรงอยู่นะครับ นะครับ ก็ นะครับเราไม่ต้องมาพิมพ์เองเลยนะครับอ่า เราก็สามารถปรับอ่า สไตล์นะครับปรับตัวอักษร ใส่แอนิเมชันอะไรก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมลองกดดูนะครับก็ ต้องลองไปกดเล่นกันดูนะครับ สไตล์นะครับใส่ ฟอนต์ครับเลือกฟอนต์ เลือก นี่ครับเป็นสไตล์ แล้วก็ ปรับขนาด นี่ครับ ปรับขนาด ปรับอะไรได้หมดเลยนะครับนี่ ลองดูอีกครั้งนึงครับ
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ซับในแอป Capcut ง่ายๆกันนะครับ
นะครับก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับไม่ต้องพิมพ์นะครับทำซับง่ายๆใน Capcut นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ